สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ แล้วผมนะแล้วก็มาฉลองด้วยคลิป Totally Accurate Battle Simulator ผมนะ ปีนี้เป็นปีที่กังเราปล่อยมันทิ้งไปครับผมนะไปเริ่มปีใหม่หวังว่าปีหน้าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะผมนะปี สองพันยี่สิบ นี่อะไรก็แย่ สิ่งที่ไม่แย่ก็คือสิ่งที่สามารถทำได้ตอนที่อยู่ในบ้านเท่านั้นอย่างพวกการไปดูหนังดูอนิเมะหรือว่าได้เปิดประสบการณ์กับ VTuber <laughs> ปีนี้ส่วนใหญ่นี่ทำให้ผมคลั่ง VTuber ขึ้นมากๆครับผมนะนั่นคือข้อดีอย่างเดียวของปี สองพันยี่สิบ นอกนั้นนี่กังมากแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะมาเล่นใน Totally Accurate นะผมนะวันนี้ก็ยังอยู่กับเวิร์กช็อปเช่นเคยแต่ผมไม่มีซีรีส์ที่เจาะจงมาในครั้งนี้ผมว่าจะไป search ดูเลยว่ามีตัวไหนน่าสนใจแล้วผมก็จะโหลดมาแล้วลองเล่นเลยเออไม่มีกำหนดวันนี้ฟรีสไตล์เจออะไรน่าสนใจก็กดมาผมอาจจะเอาตัวที่ผมสร้างไปสู้กับตัวในเวิร์กช็อปด้วย ถึงผมจะไม่คิดว่ามันน่าจะชนะก็ตามเพราะว่าส่วนใหญ่พวกสร้างเวิร์กช็อปชอบทำความสามารถแบบโหดๆไม่มี balance ก็ลองดูได้เป็นไรไปอืมมา ยังไงก็หวัดดีปีใหม่กันล่วงหน้าผมนะ มา คลิปนี้จะลงช้า ประตูทำวันนี้เลยไม่ทำล่วงหน้า <laughs> ทำวันสุดท้ายของปีวันที่สามสิบเอ็ดมกราเนี่ยแหละมกราทุยธันวาอ่ะโอเคไหมผมสอดโดยการใช้ Popular สูงสุดแล้วก็ All Time ผมนะเปิดมาก็เจอตัวละครพวกนี้ มีแมนดาโลเรียนนี่ Star Wars ใช่ไหมผมไม่ได้ติดตาม Star Wars แต่ตัวนี้เท่ดีนะ แต่ว่ามีดาร์ธเวเดอร์ดาร์ธเวเดอร์นี่น่าสนใจ เออทำออกมาได้ดีอาจจะลองโหลดดาร์ธเวเดอร์มาลองดูผมว่าตัวนี้เหมือนกว่านะ ตัวนี้อยู่ข้างบนแต่ผมว่าตัวนั้นเหมือนกว่าอีก อืมเอาตัวนี้มากันโหลดมามีดาบ Star Wars ด้วยดาบแสงเลเซอร์งออย่างเท่ ลองโหลดดาร์ธเวเดอร์มาเจอดีกว่าอืมว่าเป็นยังไง แล้วก็มีไซเรนเฮดอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะสร้างมาเป็นแบบนี้ได้ <laughs> แต่มันมีค่า sub ค่า popularity เยอะลองโหลดมาก็แล้วกันมาดูว่าภาพเป็นอย่างนี้ตัวจริงจะเป็นยังไง <laughs> หลายๆครั้งที่ผมมาลองดูเวิร์กช็อปผมนะภาพอย่างหรูเข้าไปหน้าตาอย่างเออหลายๆตัวแหละที่เจอมา ไซตามะนี่ผมมีนะลองโหลดไซตามะเข้ามาเจอไซตามะผมไหมที่ผมสร้างว่าใครจะโกงกันผมว่าเขาน่าจะโกงกว่าแต่ลองดูก็ได้ ไซตามะปะทะไซตามะเออได้อยู่ เอามาสักห้าตัวครั้งนี้ นี่เราโหลดกันแต่พวกหน้าแรกเลยนะหน้า popularity สูงสุดกับผมนะไอรอนแมนนี่ผมไม่มีและผมก็เล่นไปแล้วรู้สึกแซนอ่ะ เอาไหมเลยไม่ลองแซนนี่อ่ะเอาไหม ลองโหลดแซนมาผมนะว่าเขาจะทำมาท่าไหน น่าสนใจ แล้วก็โอ้ยทันจิโร่ทันจิโร่ครับผมนะตัวละครคนดังสุดโด่งดังในช่วงนี้จาก movie ที่เข้าโรงครับผมนะผมยังไม่ดู แต่เห็นหลายท่านอยากจะดูกันอ่าผมให้ดูครั้งนี้เลยก็ได้ผมนะนี่คือตัวละครทันจิโร่ที่ผมเจอ ลองโหลดมาว่ามันทำอะไรได้บ้างผมนะผมว่าดีไซน์ค่อนข้างจะใกล้เคียงเลยนะผมเคยเห็นภาพตัวละครมันอยู่รูปร่างประมาณนี้แหละเท่านั้นก่อนเนาะเราลองโหลดตัวละครที่อยู่หน้าแรกมาแล้วผมนะเราไปลองกันเลยแล้วกันนะมา แล้วก็จาก part ที่แล้วทุกท่านบอกว่าไอ้ map คริสต์มาสผมต้องไปปลดล็อก ผมนี่แบบ what <laughs> บอกว่าปลดล็อกอันไหนเราไปลองปลดล็อกไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าปลดล็อกที่ map ไหน map นี้ป่ะ คือ map คริสต์มาสที่มันเพิ่งอัปเดตมาแล้วผมเคยเล่นมันต้องไปนั่งปลดล็อกเองแล้วเล่นเลยไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้แหละวะ <laughs> แซดแล้วตัวจะรู้ไหมปลดล็อกยังไง นี่ป่ะ เออเป็นลูกแก้วผมนะ ใช่ไหม เออเนี่ยผมนะปลดล็อกแบบ Farmer Snow มา Farmer Snow ตัวใหม่ ไว้นี้โอเค นี่ขอดู Siren Head ก่อนเลยขอดูหน้ามันหน่อยหน้าเป็นยังไง หืม อืม ไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดนะ พอได้พอได้พอได้ ตอนแรกนึกว่าจะแย่กว่านี้แต่ดูแล้ว ก็ไม่ได้แย่อย่างนั้นโอเคใช้ได้ ทางนั้นก็ ให้มันเจอกับ The King Basic เลยผมนะผมขอดูการโจมตีมันหน่อย มาโอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วเฮ้ยวิ่งเร็วโอ้ยตัวใหญ่จะวิ่งเร็วอู้ตูมระเบิดความกลัวใส่ครับผมนะเข้าใจได้เพราะมันเป็นตัวค่อนข้างหลอน เออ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 ดูดูทำไมทำไมมันต้องแหกขาอย่างนั้นวะเนี่ยอ่ะเดินเดินเดินกระโดดเดินขาเดียวอะไรของมัน นี่เป็นตัวใหญ่ที่แปลกมากผมนะปกติตัวใหญ่จะกลิ้งไปมาใช่ไหมแต่ตอนนี้มันลอยเว้ยมันเหมือนมันลอยนิดนึงแล้วมันก็เดินขาเดียว The fuck อ้าวลอยลอยลอยอย่าอย่าเอาเป้าไปกระแทกหน้าคิง <laughs> เมื่อกี้แม่ง เอียงเอ็นเอ็นเอลเข้าหาคิงคิงบอกไม่ต้องเลย <laughs> อย่างหลอนคิงบอกโอ้โหแต่ รู้สึกมันโจมตีค่อนข้างเบานะโจมตีคิงหลายทีกว่าจะตาย damage จะไม่ได้แรงขนาดนั้น แต่ตัวละครก็โอเค ผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้สิ <coughs> ต่อไปแซน ไหนขอดูดีไซน์แซน อืม มันก็ได้ประมาณนี้แหละแซน <laughs> กระปิบตากระปิบกระปิบ ลองเจอคิงมาดูว่าแซนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างผมเนี่ย ว้าถอยหลังแล้วก็ยิง beam รัวๆมันต้องโอ้โหมันรัวอย่างนี้เหรอวะมันมันมันเก่งเลยเนี่ยถ้ามันรัวขนาดนี้เคล <laughs> โอเคแซนยิงรัวมากผมเนี่ย ต่อไปดาร์ธเวเดอร์ทำไมมันแพงอย่างวะเนี่ยเห็นราคาไหมเห็นราคาไหมกี่ล้านวะเนี่ย <laughs> เจอกับดาร์คิงดาบเลเซอร์ดาร์ธเวเดอร์ผมนะมา ไอยเดี๋ยวไม่ได้ควบคุม อ่ะ ฟันยังไม่ทันโดนเลยแม่งตายแล้วคืออะไรเนี่ย ใช้พลังเหรอใช้ Force เหรอมี Force เหรอ เออ เจอพลังครับผมนะขอพลังจงอยู่กับเจ้าดาร์ธเวเดอร์ ไม่ไม่เห็นทำหาอะไรเลย The King ตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา The King มาหลายตัวแล้วสามตัวดิ The King ตายได้ไงวะ เออเนี่ย โอ้ใช้พลัง The Force ไม่ทันได้ใช้ดาบครับผมนะ The King กูตายหมดก่อนเอามาสิบตัวเลยมันไส้ไปรีบเร็วรีบเข้ารีบเข้าเห็นตัว มาเข้ามาแล้ว อืมลุมตบอืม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 ตายตาย คือแบบมันเหมือนมีพลัง Force อันนี้ไม่รู้คือพลังอะไรนะแบบว่ามันคือแบบว่าจับศัตรูให้ตายได้ในทันทีอ่ะ โกงเกินดังนั้นใครจะสู้ได้ <laughs> โอเคครับผมนะต่อไปก็ ทันจิโร่เออทำอะไรได้บ้างทันจิโร่ ผมไม่ดู Demon Slayer นะผมไม่รู้ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก็มีท่าฟันอันนี้ผมก็ใส่ให้โซโลอยู่ ก็มีแต่ท่าฟันธรรมดาป่ะดาบพิฆาตอสูร หรือดาบพิฆาตคนธรรมดาเห็นมีแต่ท่าธรรมดา <laughs> ทันจิโร่ทันจิโร่ไหนขอดูดีไซน์ใกล้ๆหน่อย นี่คือดีไซน์ทันจิโร่ผมนะง่าใช้ได้นะติดแค่ตรงเสื้อไม่มีลายแค่นั้นแหละแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เออทำได้เท่านี้ก็โอเคแล้วโอเค ลองครบยัง เหลือไซตามะใช่ไหมอ่ะไซตามะมา ตังแบบนี้มันน่าจะวันพัน นะ <laughs> ตังขนาดนี้แม่งวันพันแน่นอนผมเอาไอแจนไม่แม่งต่อยเล่นอยู่ <laughs> อ่ะ วันเอา โหเคล เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคือมันพุ่งต่อยแบบปุ้ง คือวันพันไม่พอยังใช้ยังเพิ่มท่าพุ่งให้แม่งอีกอะ <laughs> โอ้ยแล้วใครจะสู้แม่งได้วะเนี่ย <laughs> โอเค งั้นก็มาลองให้เจอตัวผมหน่อยก็แล้วกันไหมเออตัวที่ผมสร้างไว้ผมไม่ปรับอะไรเพิ่มนะผมรู้ว่าผมจะโดนโกงเขาจะตัวพวกที่เอามานี่จะโกงกว่าช่างมันแล้วกันถือว่าขำๆ <laughs> อ่าเอาตัวตัวมาแล้ว my character ไซตามะเองเจอไซตามะกูไหมล่ะ let's go โอ้โห แพ้เลยฮะโกงเกิน <laughs> สู้ไม่ได้โอเคสำหรับไซตามะยอมครับผมเนี่ย แล้วดาร์ธเวเดอร์ตัวจะหาตัวอะไรมาสู้แม่งได้มั่งวะเนี่ยไม่น่ามี เออตัวที่ผมมีเออไซตามะมั้งถ้าจะมีโอกาส โอ้โหโอ้ชนะเหรอโอ้ ดาเวเดอร์เจอวันพันว่ะ เออได้อยู่เว้ยไซตามะผมวันพันดาร์ธเวเดอร์ได้อยู่ เย็บ เฮ้ยอย่าให้โดนด้วยมันใช้ Force ดาเวเดอร์ใช้ Force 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 เบียงไว้อะไรเรา One Punch bitch โอเค ชนะดาร์ธเวเดอร์ด้วย One Punch Man ไซตามะของผมเองครับผมเนี่ย ถือว่ายังไม่กากมากยังพอสู้ได้ แซนนี่รัวมากใช่ไหมต้องเจอ อาร์ โอ ยิกยิกผมเว้ย let's go อาร์ โอ ยิกยิกชนะแซนให้ได้อืม อืมมาเด้ยิงวิญญาณเจอยิงน้ำแข็งมาเด้คือมอนคือว่าไปผมยังไม่อัปเดตท่าน้ำแข็งใหม่ให้ อาร์ โอ ยิกเลย แต่ก็ชนะแซนได้ผมนะเย่ปาวิญญาณมาเจอปาน้ำแข็งนี่เอายิกอืมไอบล็อกพาร์ติสันเต็มหน้า โอเค อันนี้ก็ Bankgarmo เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้มันก็ตัวกูนี่หว่าอ้าว เอ้า <laughs> มีสองอันเพิ่งจะสังเกตเออ ต่อไปทันจิโร่ทันจิโร่เจอโซโลผมไหมล่ะ let's go นะอ้าวโซโลอ๋อตอนนี้โลโซโลมา go มั่วดาบอืมนักดาบเจอกันเชื่อมาอืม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 อะไรเรากองแกงกองแกง ใครชนะผมนะทันจิโร่ดูมีความคล่องตัวกว่าแต่ว่าอืมดาบตัดมันยังไม่ตายโอเคอุ้ยเฮ้ยเป็นการต่อสู้สูสีเว้ยการดวลกันนักดาบโซโลทันจิโร่ let's go อืมอืมอืมแกว่งมาเอาเหรอ let's go อืมอะไรแล้วอุ้ยอืม อุ้ยสู้จริงเว้ยอืมแม่งถึกเฮ้ย เอาไปอีกดาบตัดมันยังไม่ตายเหรอ เฮ้ยถึกว่ามาฟันไปฟันมาผมนะการดวลของนักดาบของสองเรื่องนี้ใครชนะ ผมเชียร์โซโลผมอ่ะเออผมสร้างเองนะแต่ทันจิโร่นี่ก็ใช้เล่นเหมือนกันตัวมันก็จะเตี้ยนิดนึงเตี้ยไปไหมไม่รู้อืมเตี้ยไปว่าหล่ะโดนอีกยังไม่ตายแล้วครับผมนะถ้าดาวตัดมารชนะทันจิโร่ไปได้ผู้ชนะคือโรโรโซโล อย่างเท่เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันสุดแล้ว <laughs> การสู้กันสองตัวนี้ผมนะตัวอะไรอีกไซเลนเฮด เอาอะไรไปสู้แม่งดีเจอสเตอร์เพลทินัมเดอะเวิลด์ของตูหน่อย let's go โอ้ โอ้ยโดโดเซกลัวอืมต่อยเอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งตก map โอเคมาโอ้ โอ้ ต่อยมันดิต่อย อ้าว ผมชนะนะเลวิตอรี่ เอ้ยไม่ไม่ชนะอ้าวเวรกรรมขอขอ rematch หน่อยสตาร์พิน่าไม่ได้ต่อยเลยเออจะเข้าไปต่อยรัวไม่ได้ต่อยเขาเลยแหมต่อยดิอุล่าดิโอล่ามันโดนทำให้กลัวก่อนตอนแรก ต่อยรัวๆอุล่า ต่อยอืม ต่อยมันดิต่อยเข้าไปต่อยมันรัวๆเร็วอุล่าอุล่า คือเหมือนต่อยไม่ได้เพราะว่าตัวละครมันเหมือนลอยๆเออตาพิน่าผมแม่งไม่ชนะวะ เจอซันจิตูไม่ล่ะ <laughs> มาลองดูตันตีพิทักษ์เตะพายุหมุน โอ้ยโอ้ยไหวไหมซันจิ แต่ซันจิเลือดมันเปราะ Come on ต้องทำให้ซันจิโกรธนะผมนะแล้วมันจะเตะพายุหมุน โกรธเร็วซันจิ มึงโกรธก่อน เดี๋ยวตายก่อน โกรธยัง ถ้ามันโกรธมันจะเตะพายุหมุน Come on โกรธอย่าไม่โกรธอย่าไม่โกรธต่อยเตะธรรมดาอยู่ อือเอออย่าวิ่งอย่าวิ่งตกอย่าวิ่งตกโอ้ดอ เคลเอ้ยโอเค น่าจะมีตัวอะไรชนะมันได้ เจนอสไหม Let's go เจนอส เออกระโดดมาอืมยิง missile ใส่เต็มหน้า อืมมันมีท่าโกรธด้วยเหรอน่ะ Enrage เพิ่งจะเห็นว่า Siren Head มี Enrage ด้วยเนี่ยมี buff Enrage โกรธเคลเจนอสตูเป็นกระสอบทรายตามเรื่องเลย อย่าให้ต้องเอาวันพันแมนมาด้วย <laughs> ง่าช่วยไม่ได้ก็ต้องปิดด้วย อาร์ โอ ยิกกันนะ ก็ เล่นมานะโอยิก เอายิกสู้มันอืมเป่าอืมเวนอือไอ เชดโอ้โห ไซเลนเฮดแม่งมาว่ะ เตนอนไหมเตนอนไหม สู้มันเตนอสอืมเสกหินใส่ อืมฝ่าสายฟ้า ท่าเยอะมากจิ้มเข้าไปหูยทะลุตูดตายไหมแน่ จะมีตัวไหนชนะไซเลนเฮดได้ครับผมนะเรามาลุ้นกันอืมฝ่าเข้าไปอีกอะไรล่ะอืม เตนอสกูถึกด้วยอืมอืมอืมใส่ทุกท่ามันเอ็นเลสแล้วมันใกล้ตายหูยโดนแทงเป้าทะลุตัวดำหมดแล้วเตนอสสู้มัน ใช้อัญมณีฆ่ามัน <laughs> เออคงอะไรอะไรวะนี่มันถึกชิบไปโอ้ยเตนอสก็ยังแพ้แหละ เชียด ใครชนะแม่งได้วะเนี่ยสไปเดอร์แมนไม่น่าได้ <laughs> นามิไหม นามิไม่น่าชนะได้ <laughs> เฮ้อ นามิมาลองไหม เผื่อฟุกเผื่อฟุก <laughs> อืมตบสายฟ้าเข้าไปอืมพายุหมุนกระบองอืมสารพัดธาตุเป่าให้หมดอืม คูบอลเออลมบอลสายฟ้าบอล thunder ball ใส่หมด นามิถ้านามิชนะได้นี่อย่างฮาเลยเนี่ย Come on นามิสู้มันนามินามิสู้มัน นามิ come on <laughs> เอ้ย จะมีทางไหมเนี่ยแม่งยัด buff คือมันยัดความกลัวรัวๆเลยอะ แล้วแม่งก็แบบว่าเป็นตัวใหญ่ที่วิ่งอย่างเร็ว ตบอย่างรัวแต่นามิก็ยังอยู่ได้ไม่รู้อยู่ได้ยังไง <laughs> นามินามินามินอนนิ่งแล้วนามินามิอย่านอนให้ท่า <laughs> อ่าเข้ามาไม่ได้ผมนะแต่เหมือนนามิแม่งไม่มี damage เลยรู้สึก <laughs> มันยังไม่เอ็นเละเลยนามิโดนตบอีกรอบต่อยอ้วอ้วโดนตบปลิวทีโอ้โหกระเด็นตกไปแล้ว <laughs> นามิ มันจะไปไหวได้ยังไงวะ เฮ้โซโลไหมยังไม่ลองโซโลนี่ Let's go โซโล ฮู้ ไม่แน่โซโลชนะสองตัวติด ถ้าโซโลไม่ได้ผมต้องไปเอาไอ้นั่นมาแล้ว ใส่ตามมามาวันพันแม่งมันไส้ แต่โซโลชนะโอ้ยระวังโซโลอย่าปลิวตก สู้มันโซโล ดาบวิฆาตแบบมึงเตะกลิ้งย่า โซโลผมจะเป็นแชมป์ตลอดกาลไหม ตัวที่ผมภาคภูมิใจมันจะลอยทำไม อืมอืมอืมฟันเข้าไปดิอืมเอ้ยอื้อโอ้ยมันใส่ buff ความกลัวรัวๆเลยเว้ยแล้วดูคือแบบมันลอยไปลอยมาพวกตัวละครตีใกล้ตีลำบากเหมือนตีไม่ค่อยจะโดน งอะไรเนี่ยมันลอยไปลอยมาดาบพิฆาตทั่ว โดดฟันขึ้นอากาศเอ็นเละแล้ว ไกลแล้วอีกนิดเดียวโซโล่ใกล้แล้วมันเอเละแล้วแต่แม่งก็จะรัวขึ้นตบแป้ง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 ว้าดาบพายุหมุนเฮ้ยเอาว่ะโซโล่สู้ได้ว่ะโซโล่ come on let's go let's go โซโล่ โซโล่โซโล่ก่อนสองปีโซโล่ล่างนี้ก่อนสองปีด้วยยังไม่ถึงสองปีอย่าไปไหนโซโล่อย่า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 วิ่งอย่าวิ่งตกปุ๊บปุ๊บโซโล่ยังแต่ว่าอยู่ตรงนี้เสียวอ่ะถ้าโซโล่ใช้ท่าพุ่งนี้มันพุ่งตกไปเลยเนี่ย เอ้ยเออนั่นไงมันตกลงไปเลยไหมเนี่ยอยู่อยู่ยังอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคนึกว่าพุ่งออกไปแล้ว อุ้ยฟันต่อโซโลแม่งสู้เฮ้ยอุ้ยติดติดติดเอาแล้วมีลุ้นโซโลเออตรงนี้ยังไม่ตายดิมันตัวดำแล้วมันตัวดำเลยนิดเดียว เอ็นไอ้นั่นมันหายไปนะไม่ใช่เอ็นเล็กยังอยู่เอ็นเล็กยังอยู่หรือว่าเอ็นเล็กหายไปแล้วความกลัวมันหายไปยังอยู่อืมฟันอืม เอ้ยโซโลตู้มันโซโลเอ้ยโอ้ยเคคนดูเดือดขวดยัง นิดเดียวนิดเดียวโซโลอีกนิดเดียวรู้สึกว่าอีกนิดเดียวนะขวดเร็วนิดเดียวอ่าขวด เดี๋ยวนี้ใครก็ได้ชนะกันดิ เดี๋ยวโซโลนั้นใกล้ได้ท่าชาร์จอีกครั้งแล้ว ท่าชาร์จฟัน อืมอืมได้ยังดาบพายุหมุนก่อนโซโลมันก็ถึงมาดาบชาร์จฟันบูม ตายไหมยังอีกเหรอเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเหลือเว้ยมันจะตกเหมือนกันมันจะตกเหมือนกัน สู้ไปสู้มาจะตกโอ้แม่งดวลคู่นี้แม่งสูสีมากผมนะยังไม่รู้ผลเลยตอนนี้ ดวลกันหนักมาก แต่ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงมันเอ็นเละเดียวมันเอ็นเละเลยนักนะอืมเอ้ยโซโลล่วงไปดอ ลูกเอ้ยกาเมยแล้วโซโลดันล่วงก่อน โอ้ยเมื่อกี้ดูเดือดมากผมนะใช้ได้ทั้งนั้นก็จบด้วยวันพันแมนผมนะ ต่อยแม่งต่อยต่อยเออหูยต่อยตัวแตกครับผมนะ ต่อยทีกระดูกแตกเค โคตรโหเลยฮะ ใส่ตามะโอเคนั่นคือการลองตัวละครแบบค่อนข้างฟรีสไตล์ผมนะไม่มีตีไม่มีอะไรมากใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานให้ผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์กันเยอะผมนะใครอยากดูซีรีส์ไหนเวอร์ชั่นอะไรอยากให้ผมไป search เรื่องไหนก็ทิ้งกับคอมเมนต์ด้านล่างได้ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye มอย good night.